สวัสดีครับ นี่จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องมีชื่อว่า สิบ เรื่อง สิบ นาทีกระชับข่าวแบบเร็วๆ มาให้ทุกคนฟังและดูกันแบบครบทุกเนื้อหาไปเริ่มกันที่ข่าวแรก มาที่เรื่องแรกคุณอีอึนคยอง จากตัวร้ายหน้าหมันไส้สู่บทบาทคุณพ่อสุดน่ารัก หลังจากที่เขาได้ผ่านผลงานอย่างใน Marry My Husband ไปแล้วนะครับ ที่เป็นตัวร้ายของเรื่องนะ เรื่องนี้ก็จะเป็นผลงานเรื่องใหม่ที่จะสร้างทั้งเสียงหัวเราะ แล้วก็ความอบอุ่นหัวใจกับซีรีส์เรื่องใหม่ ที่มีความท้าทายอย่างมากเลยครับ เพราะว่าจะมาในบทบาทของผู้นำครอบครัว ซึ่งก็จะเกิดเรื่องราวน่ารักมากมายในตลอดทั้งเรื่อง ระหว่างตัวเขาและก็เด็กแสบทั้งสองคน สร้างความประทับใจและก็อารมณ์ขบขันในตลอดทั้งเรื่องครับ รับชมได้เลย สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ Netflix เรื่องที่สอง เกร็ดต่างๆของ Squid Game สำหรับ Squid Game ซีซั่นที่สอง นี้กำลังจะเข้าฉายในปลายเดือนธันวานี้แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการสานต่อในการกลับมาของหมายเลข สี่ห้าหก ซึ่งจะมีตัวละคร character แปลกๆ ใหม่ๆเข้ามาเต็มนะครับ ทั้งตัวลูกที่เล่นการพนันจนต้องหาเงินใช้หนี้ คุณแม่ที่เข้ามาสืบเสาะดูแลลูก เพราะเห็นว่าเกมเกมนี้มันมีสัญญาณอันตรายแปลกๆ โบรกเกอร์หนุ่มที่ขาดทุนจากการลงทุนไปเยอะมากๆ และต้องการเข้ามาหาผลประโยชน์จากเกมเกมนี้ รวมไปถึงก็ยังมีนักแสดงดังๆมากมายเลยนะครับ โดย Squid Game สอง เนี่ยจะ premiere on air ให้พวกเราได้รับชมในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ที่แอปพลิเคชัน Netflix ทั้งซับไทยและพากย์ไทยครับ เรื่องที่สาม คุณอีจีฮุนแม้จะผ่านมาแล้วถึง สิบแปด ปี ปัจจุบันนี้ในโปสเตอร์ใหม่ของซีรีส์ที่มีชื่อว่า Love Your Enemy เขาก็ยังโดนดึงคอเสื้ออยู่ ซึ่งคนที่ดึงคอเสื้อก็คือคุณจองยูมี โดยจะเป็นเรื่องราวความรักสุดหวานชื่นของทั้งตัวพระเอกและก็นางเอกที่ต้องเลิกลากันไป จนผ่านมาถึง สิบห้า ปี ทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดี คุกรุ่นถ่านไฟเก่าที่ดูเหมือนจะมอดดับไปแล้วให้กลับมาไฟลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ซึ่งสามารถรับชมได้ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่แอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar เรื่องที่สี่ กลับมาแล้วสำหรับซีซั่นสอง Bitch X Rich ซึ่งซีซั่นที่หนึ่ง สามารถรับชมได้ผ่าน Monomax นะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวของคิมเยอิน พยานเพียงคนเดียวที่รู้เห็นในคดีฆาตกรรมเด็กสาวมัธยม โดยที่เธอนั้นไม่ได้ตั้งใจ และที่นั่นก็มีแบ็คเจนา ราชินีที่ใครเห็นก็ต้องยำเกรง และเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุดในโรงเรียน และดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ซึ่งซีซั่นที่สองนี้กำลังอยู่ใน process ที่พูดคุยกันอยู่นะครับ แต่ว่ากำหนด on air จะถ่ายทำเนี่ยก็คือเดือนธันวานี้ ส่วนจะรับชมได้เมื่อไหร่ก็รออัปเดตต่อไปกันเรื่อยๆครับ ซึ่งในช่อง Crazy Movement เองก็เคยได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับ Bitch X Rich ซีซั่นที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากจะไปดูไปฟังอรรถรสกันแบบเต็มๆ เนื้อเรื่องกันแบบจุกๆ ก็ไปดูในคลิปนั้นได้เลยครับ เรื่องที่ ห้า คุณบยอนอูซอกได้บริจาคเงินมากมายเลยครับ เพื่อช่วยเหลือเด็ก มีสื่อรายงานออกมาว่าคุณบยอนอูซอกได้บริจาคเงินมากกว่า สามร้อย ล้านวอน ให้กับโรงพยาบาลบางแห่งอย่างเงียบๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นเด็ก และทางต้นสังกัดของเขาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงที่เขาได้บริจาค หลังจากที่กลายเป็น brand ambassador ของ Prada ไปอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ เขาก็ยังมีผลงานต่างๆมากมายเลย ซึ่งที่โดดเด่นที่สุดแห่งยุคก็คงจะเป็นผลงานอย่าง Lovely Runner ในเรื่องนั้นซอนแจเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ fever ในตลอดปีนี้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าจะบอกว่าเป็นปีของบยอนอูซอกก็คงจะไม่เกินจริงไปหรอก เดี๋ยวเราลองมาดูอัปเดตกันต่อไปนะครับว่าชีวิตของเขาจะขึ้นไปสุดมากแค่ไหนหลังจากนี้ เรื่องที่ หก Jisoo แบล็คพิงค์ปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับการ comeback ของเธอในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่สาวๆทั้งสามคนได้ปล่อยผลงานไป ลิซ่าเนี่ยก็เดินหน้านำทุกคนไปก่อนเลยก็คือปล่อยเพลงเยอะกว่าชาวบ้าน ส่วนคนที่สองเจนนี่ก็มีผลงาน collab กับคุณซิโก้ แล้วก็ผลงานล่าสุดเนี่ยก็ fierce มาก ปังมาก จึ้งมากแม่ ส่วนโรเซ่เนี่ยไม่ต้องพูดถึง เธอคนนี้มากไปด้วยความสามารถติดลมบน feat กับบรูโน่มาเนี่ยก็ทำมาแล้ว โดยเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีสื่อบางสื่อนะครับได้รายงานออกมาว่าปีนี้ Jisoo ยังไงก็ comeback ในอัลบั้มเดี่ยวอย่างแน่นอน และมีแผนว่ากำลังถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วย แต่ทางต้นสังกัดของเธอนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าข่าวลือเกี่ยวกับการ comeback ในครั้งนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ปัจจุบันนี้เธอกำลังมุ่งเน้นกับการแสดงของเธออย่างมาก ซึ่งผลงานของเธอที่อุบไว้อยู่เนี่ยก็จะมีทั้งภาพยนตร์ Omniscient Reader Viewpoint ด็อกเตอร์ Cheon and the Lost Talisman และฝั่งซีรีส์ก็มีหนึ่งเรื่องนะครับที่มีชื่อว่า Newtopia เรียกได้ว่าเธอมาสายการแสดงอย่างเต็มตัวเลยครับ เยี่ยมมากๆเลยนะ คุณคิม Jisoo เรื่องที่ เจ็ด The Fairy Priest ซีซั่นที่ สอง นี้กำลังฮอตเป็นอย่างมาก หลังจากที่ฉายตอนแรกไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ก็ทำเรตติ้งเฉลี่ยทั่วประเทศไปมากถึง สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าฮอตจริงอะไรจริงครับ และดูเหมือนว่าซีซั่นที่หนึ่ง ซีซั่นที่สองเนี้ยมันจะมีความเชื่อมโยงคาบเกี่ยวกันอยู่ประมาณหนึ่งนะ แต่ถามว่าไม่ดูซีซั่นแรกมาแล้วดูซีซั่นสองรู้เรื่องไหม เขา recap ให้เรียบร้อยครับ สามารถไปดูซีซั่นที่สองได้เลยครับ และซีซั่นที่สองเนี่ยจะบอกเลยว่ามันโดนเส้นสุด บาทหลวงก็ปลอมตัวเป็นพระก็ทำมาแล้ว เปิดเรื่องมาเนี่ยก็คือโบ๊ะบะเลย มีการเล่าย้อนออกมาให้เราได้เข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปลึกซึ้งก็ต้องไปย้อนดูกันแบบเต็มๆ ตอนนี้ก็คือยกให้เป็นซีรีส์ที่ขำเหนื่อยที่สุดในช่วงนี้เลยครับ โอ้โห ดูแต่ละภาพที่ปล่อยออกมา ดูแต่ละซีนที่แบบ โอ้ย ตลกทั้งแก๊งตัวร้าย กลุ่มพระเอกนี่ก็ใช่ย่อยนะ ไอฉากที่มันดูเครียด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  พอมาเจออะไรแบบนี้มันแบบมันลืมอะไรพวกนั้นไปหมดเลย สามารถรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ครับ เรื่องที่ แปด V Bts กำลังปล่อยผลงานใหม่ในช่วงของคริสต์มาสนี้ เป็นเรื่องปกติแทบจะทุกปีอยู่แล้วนะครับ ที่คุณ V Bts เนี่ยได้เตรียมของขวัญคริสต์มาสสุดพิเศษให้กับแฟนๆในทุกปีเลยด้วยการปล่อยเพลงใหม่ และแม้ว่าปีนี้เขาจะยังอยู่ในกรม แต่เขาก็ได้เตรียมผลงานไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า White Christmas และกำลังจะถูกปล่อยในวันที่ หก ธันวาคมนี้ แฟนๆ อาร์มี่เนี่ยรอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นการนำเพลงคริสต์มาสคลาสสิกของคุณ Bing Crosby มาร้องแล้วก็ตีความใหม่ในแบบฉบับของ V เองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ก้าวข้ามยุคสมัยทั้งระหว่างศิลปินทั้งสองคนเลยครับ โดยก่อนหน้านี้ V ก็เคยนำเพลงของคุณ Crosby มา cover แล้วนะครับ ที่มีชื่อว่า It's Been a Long Long Time เป็นการตอกย้ำว่าเขามีความชื่นชอบในศิลปินผู้ล่วงลับอย่างคุณ Bing Crosby มากแค่ไหนครับส่วน V ก็มีกำหนดปลดประจำการในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็คือกลางปีหน้ารอกันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ กว่าที่เราจะได้กลับมาเห็นว่าวง B T S เนี่ยจะรวมตัวกันอย่างยิ่งใหญ่มากแค่ไหนในปีนี้หรืออาจจะเป็นอีกสองปีข้างหน้าก็เป็นไปได้ครับ เรื่องที่ เก้า โกมินชีล่าสุดเธอโดนขอแต่งงานแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องราวน่ารักที่เกิดขึ้นระหว่างคุณโกมินชีและก็เด็กหนุ่มแฟนคลับของเธอนะครับ ที่ส่งจดหมายมาหาเธอด้วยข้อความที่ว่าคุณโกมินชี ฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณที่อายุน้อยที่สุดเลยนะ คุณจะแต่งงานกับฉันได้ไหม ปัจจุบันนี้แม้ว่าฉันจะอายุเพียงแค่แปดขวบ แต่ฉันจะรีบโตเร็วๆ ยังไงก็ได้โปรดรอฉันก่อนนะซึ่งเนื้อหาในจดหมายมันเป็นข้อความที่ไร้เดียงสาในรูปแบบฉบับของเด็กแปดขวบที่มีความปลื้มปิติในตัวของคุณโกมินชีเป็นอย่างมากนะครับ และผลงานเรื่องล่าสุดของคุณโกมินชีเราก็สามารถรับชมได้นะ ที่มีชื่อว่า The Frog รับชมได้ทั้งซับไทยและพากย์ไทยใน Netflix ครับ เรื่องที่สิบ ป้ายยาซีรีส์ที่ผมดูแล้วสนุกที่สุดในช่วงนี้ ซึ่งจะเป็นผลงานที่มีชื่อว่า Brewing Love ซึ่งก็จะได้คุณคิมเซจองและก็คุณอีจงวอนเนี่ยมาเล่นด้วยกันและเคมีคู่นี้คือน่ารักไม่ไหวจะเป็นเรื่องราวของแชยองจูเซลล์สาวที่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาทีมของเธอไว้ เนื่องจากทีมของเธอเนี่ยกำลังจะถูกยุบและเงื่อนไขเพียงข้อเดียวที่ทางบริษัทยื่นมาให้ก็คือให้เธอนั้นไปจีบเอาตัวของยุนมินจู ซี อี โอ ที่เป็นคนผลิตเบียร์เอง แล้วก็ทำให้วงการเบียร์เนี่ยสั่นสะเทือนเป็นอย่างมาก เพราะว่าด้วยรสชาติที่ดี กลมกล่อมใครได้ลิ้มลองแล้วก็จะติดใจทุกคนเนี่ยมาพัฒนาเบียร์ยี่ห้อใหม่ด้วยกันกับบริษัท ซึ่งเธอก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ยุนมินจูเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของเธอแล้วก็มาเข้าร่วมกับโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งภายในซีรีส์เนี่ยมันมีความน่ารักเต็มไปหมดเลย ไอ้เต้าโฟโต้ก็น่ารักมีแมวด้วย ซึ่งเราเนี่ยสามารถรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชัน Viu นะครับ มีแต่ซับไทยนะยังไม่มีพากย์ไทยครับ และนี่ก็คือ สิบ เรื่อง สิบ นาทีมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังได้ดูกัน ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่ามีข้อติตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าผลลัพธ์มันดี engagement มันดีเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์นะฮะ เอาแบบง่ายๆเร็วๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ อันยอง สวัสดีครับ